ศาลตายายนะคะ โดนต้นไม้ล้มทับเนี่ย ตอนนี้ช่างก็มาถึงแล้วค่ะ แล้วก็จะทำการซ่อมนะคะ ใช่เหรอ
อันนี้เล่นได้ไหมครับเนี่ย
อย่า
ได้ครับพอออกแล้วก็คือต้องทิ้งนะครับ
ที่เราได้ Facebook กลับคืนมา
นี่เฟซจะบอกให้ขนลุกเลยเนี่ย Facebook เราบินไปใช่ป่ะ เราขอ
ยี่สิบ วัน
ขอยังไงเว้ย ก็ไม่ยอมกลับทุบดูเลยไหมเพื่อความมั่นใจ
จะแข็งแรงกว่า ไม่ได้ ว้าย นี่ดูทุกคน แตกหมดเลยตรงนี้ แล้วจะตายายจะอยู่ยังไงอะสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BO YOSHI Channel นะคะ วันนี้นะคะ หลังจากที่เกิดพายุของบ้าน Ozrealman ไปนะคะ ที่ศาลตายายนะคะ โดนต้นไม้ล้มทับเนี่ย ตอนนี้ช่างก็มาถึงแล้วค่ะ แล้วก็จะทำการซ่อมนะคะ ศาลตายายเมื่อเมื่อตะกี้พี่ช่างเขาก็ไหว้ขอซ่อมศาลและเรียบร้อยค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มซ่อมกันแล้ว เดี๋ยวไปดูกัน พี่โบก็เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเหมือนกันนะคะ กับการซ่อมศาลที่ชำรุดอะไรเงี้ย เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ พี่โบจะถ่ายให้ทุกคนดูนะคะว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ย โอเคป่ะ เผื่อบ้านไหนที่ศาลชำรุดเหมือนกันแล้วแบบไม่อยากเปลี่ยนใหม่ เพราะว่ามันวุ่นวายอ่ะ ต้อง ต้องแบบว่าต้องขึ้นศาลใหม่เลย ต้องทำพิธีใหม่อะไรเงี้ย เดี๋ยวเรามาชมกันนะคะว่าคลิปนี้จะเป็นยังไงสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ช่าง พี่ชื่ออะไรคะ
ช่างพงครับ
ช่างพงนี่เลย ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่าจุดที่แตกหักนะคะ ตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรอะคะช่างพง ใบละกาใช่ไหมคะ ตรงนี้ใบละกาก็คือแตกหนึ่งที่สองที่เก็บรอยร้าวตรงนี้นะคะ วิธีการซ่อมก็คือต้องเราต้องปั้นเหรอคะ
มาตรการใหม่คืออยากจะเปลี่ยนมันจะเปลี่ยนได้ทั้ง
อ๋อ
ทั้งสี่บานมันจะเป็นลายนี้เลย ลายเดิมๆเขาอันนี้คือเป็นลายใหม่
อื ม ลายใหม่
คือเขาเอามาแปลงใส่ปกติลายก็จะเป็นตัวนี้
อ๋อ ปกติลายจะเป็นตัวนี้
ใช่ ใช่
อันไหนง่ายกว่า ระหว่างปั้นกับเปลี่ยน
พอๆกัน
พอๆกันใช่ไหมคะ
มันก็มันก็ต้อง
หรือว่า หรือว่าตายายอยากจะได้อันใหม่ <laughs> ไม่ ไม่แน่ใจว่าตรงที่พ่อพันเอาไว้อะค่ะ ตรงนั้นอะ
คือมัน
ลวดหักหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ใช่มันโยกไงพันไว้
อ๋อมันโยกด้วย
เดี๋ยวจะตัดออก
พี่ช่างเขาบอกว่าเรามีสองช้อยนะคะ คือจะเปลี่ยนเลย ตรงนี้นะคะ ใบละกา ก็ต้องเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนทั้งหมดสี่อันเลย เพราะว่าจะต้องให้มันเหมือนกัน ให้เหมือนกันทั้งหนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็หัก ที่เราทำเนี่ยก็คือเป็น เป็นเซตใหญ่ พอเปลี่ยนแล้วเนี่ย เราก็ทำสีทั้งหลังเลยนะคะ ให้ตายายใหม่ เริ่มเป็นคราบดำเยอะแล้ว อยากจะให้ตายายเนี่ยทาสีบ้านใหม่ให้ตายายไปเลย เอาเป็นว่าคลิปนี้นะคะ เป็นความรู้นะคะ เกร็ดเล็กๆน้อยๆให้กับทุกคนช่องโบโยชิแล้วกันค่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปดูนะคะ ว่าเราจะซ่อมยังไง แล้วพี่ช่างเขาจะมีเทคนิคอะไร ไปดูกันค่ะ เท่าที่ฟังเหตุผลของ
ก็คือการเปลี่ยนจะแข็งแรง
ของช่าง
แข็ง
กว่า
น่าจะแข็งแรงกว่า
แรงกว่า
เพราะว่าการลอกพิมพ์จากตรงนู้น แล้วเอามาแปะก็คือมันมีเนื้อปูนแค่นิดเดียวด้วยอ่ะ
ใช่
ก็โปะไว้เฉยๆอะแล้วไอ้
อืมอาจจะ
ใช่นี่แค่
ร่อนได้อีก
ไอ้เหล็ก
ตอนนี้มันก็ต้องใช้กาวอัด
มันแค่โปะอะ
เอาที่ช่างแนะนำแล้วกัน
มันจะร่อนตอนไหนก็ไม่รู้อะ
ใช่
อืมแล้วแต่
โอเค
ถ้าโปะนี่จะเป็นปูนกาวเหรอคะ
ใช่เป็นเป็นปูนเทอร์โบใช่ใช่ปูนยาแนวตัวนี้พิเศษ
ปูนปูนซีเมนต์ปูนกาว
เปลี่ยนค่ะทุกคน เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไง อ้าว พี่ยิ้มตื่นแล้ว ตอนนี้ก็คือเราเปลี่ยนเขาเรียกว่าเปลี่ยนเลย
โอ้โห ไม่คิดว่าจะทำเยอะขนาดนี้นะเนี่ย
ช่างพงคะ เรียกว่าอะไรนะคะ
โอ้
หนูลืม ใบละกา
โห
เปลี่ยนใบละกาทั้งสี่ สี่อันเลย
โอ้
ถอดออกเลย
ไอ้ทรงนี้ก็นอร์ดิกดีนะ
<laughs> ไม่เอา ตายายไม่ชอบ เมื่อเช้า
โอ้
เมื่อเช้าช่างเขาก็จุดธูปไหว้ขอทำศาลแล้ว
โอ้ โอ้เขาตัดออกเลยนะเจียทิ้งเลยใช่ปะ
ใช่เจียเลย
นี่ไง
แล้วมี มีใบ มีใบละกาอันใหม่มา ใช่เหรอ
อันนี้เล่นได้ไหมเนี่ย
อย่า
ได้ครับพอออกแล้วก็คือก็ทิ้งนะครับ
ไอ้สัตว์มึงจะบ้าไงเตงเตงเตง
ตายายบ้านเราเป็นคนตลก
สัตว์ของเข้าเลยไอ้เหี้ยโอ้เจียทิ้ง
ไหนคุยอะไรกับตายายหน่อยครั้งที่แล้ว เราลืมบอกไป
โอ้ยตายายขอบคุณมากนะครับโอ้
ที่เราได้ Facebook กลับคืนมา
นี่เฟซจะบอกเลยขนลุกเลยเนี่ยเฟซบุ๊กเราบินไปใช่ป่ะ เราขอ
ยี่สิบวัน
ขอยังไงเว้ยก็ไม่ยอมกลับ ส่งเรื่องไปถึงไอ้น่ะอะไรนะมาร์คซักเกอร์เบิร์กแล้วก็ไม่ยอมกลับครับเราแค่บอกว่าเดี๋ยวเราทำศาลใหม่นี่พอพอจ้างช่างปุ๊บกลับเลยโอ้ยแต่จริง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 
พี่มาร์ค เจ็ดวัน
ศักดิ์สิทธิ์ครับศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์อุ้ย
เดี๋ยวเรามาติดตามกัน เผื่อบ้านไหนเนี่ยมีปัญหาแบบเรา
ใช่ อืม
แล้วไม่รู้ว่าจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ใช่เดี๋ยวนี้ศาลพระภูมิก็มีอะไรแต่งแล้วเนี่ย
มี และที่สำคัญอันเนี้ยเป็นคนละลายกัน
ตีสเกิร์ตเพิ่ม เหรอ
อันนี้เป็นลายดั้งเดิมของศาลตายาย
อ๋อ
คนละลายกัน
อ๋อ
และที่สำคัญอันเนี้ยมีเหล็กเยอะกว่าพอพอแตกอะเราเห็นเลยว่าอันนี้มีเหล็กเส้นเดียว
เหรอ อือฮึ
อันนี้มีเหล็กสองเส้น พี่เขาบอกมีเหล็กสองเส้นจะแข็งแรงกว่า
เหรอ ทุบดูเลยไหมเพื่อความมั่นใจ
ไม่ได้ วางไว้ วางไว้
ก็เลยนี่แหละครับอาชีพอีกหนึ่งอาชีพที่หลากหลายมากซ่อมศาลพระภูมิไปเดี๋ยวไปรอดูตอนพี่เขาเสร็จแล้วกันครับไป
ติดตาม โอ้ เป็นไงบ้างคะนะ พ่นสีขาวหมดแล้วใช่ไหมคะ โอ้โห ตอนนี้ศาลตายายขาว สะอาดผุดผ่องมากเลยอ่ะ นี่เลยค่ะ เนียนกิ๊บเลย พรุ่งนี้เดี๋ยวนะช่างเขาจะลงสีทอง จุดต่างๆนะคะโอ้โหไม่คิดว่างานจะใหญ่ขนาดนี้ค่ะทุกคนตายายเหมือนได้แบบได้ได้ศาลใหม่เลยโอเคเดี๋ยวเราไปติดตามต่อวันพรุ่งนี้นะคะว่าอ่าลงสีทองเนี่ยจะเป็นยังไงแต่ว่าพรุ่งนี้พี่โบอาจจะไม่ได้ถ่ายให้ดูเพราะว่าไปขี่มอเตอร์ไซค์นะคะเดี๋ยวพี่โบจะถ่ายให้ดูตอนเสร็จเลยแล้วกันไป
และนี่ก็คือศาล renovate ใหม่ให้กับตากับยาย วันนี้เราจะเอาอุปกรณ์เขาเรียกว่าอะไรเอ่ย อุปกรณ์ทั้งหมดของตายายมาใส่คืน และเดี๋ยวจะขอภาวนาสักหน่อยนึงนะ สาธุตายายจ๋า ถ้าตายายชอบศักดิ์สิทธิ์จริง ขอให้ตายายปรากฏตัวให้หนูได้เห็นหน่อยนะจ๊ะทำยังไงก็ได้นะจ๊ะ ตายายศักดิ์สิทธิ์จริงๆด้วย
เฮ้ยมหัศจรรย์มากเลยอ่ะ
ตายายใช่ไหมจ๊ะเนี่ย
พราหมณ์
โอ้โหพาไม่จัด
ทำพิธีพวกนี้ต้องมีพราหมณ์
โอ้โหนี่พามเหรอเนี่ย
นี่ออปติมัสพราหมณ์เดี๋ยวส่งสาร
พามหรือพรายอ่ะ
ออโต้บอทก่อน
โอ้โหเฮียช่วงนี้กำลังบ้า ยู เอฟ โอ อยู่ด้วย
ก็ใช่อะดิ
ลูกโป่งบินพวกก็บอกเป็น ยู เอฟ โอ อะไรเวนเลย
แป๊บนึงสั่งปูนก่อนหกคิว
เอ้ยแล้ววันนี้ตัวมาดูนี่มาดูผลงานกันมาดูผลงานของช่างเออนี่นี่พี่น้องมาดูดิ
วันนี้คุณทำอะไรเนี่ยแต่งศาลเหรอ
ก็เรียกว่าแต่งก็ได้
ก็คือซ่อมศาล
ซ่อมอี พี นี้คือนานมากนะประมาณสองอาทิตย์ได้ไหมสองอาทิตย์แล้วเขาทำศาลอยู่ประมาณสามวันถูกป่ะสามวันแล้วก็ดูดีๆตรงมาดูความเลี่ยมความสวย
ใช่ ตอนนี้ก็คือเหมือนได้เหมือนเหมือนศาลใหม่เลย
ใช่
อันนี้
แล้วเหมือนเขาพ่นเป็นสีอีพ็อกซี่เลยเว้ย
อันเนี้ยเหมือนได้เหมือนได้สีไอ้นี่นะสีน้ำมันเลยนะว่า
เออใช่
อืม
เนื้อมันจะมันแบบ
มันเงา
เงา
อืม
และไม่มีอะไรเกาะมันได้เลย
อันนี้อันนี้จันดาดใช่ไหม
ใช่ไม่ใช่ทานะพ่นตั้งโดมตรงนี้แล้วพ่นใหม่หมดเลย
พ่นสีขาว
เออไม่ธรรมดานะเว้ยสีทองก็มาเก็บงานเอาใช่
แต่
วันนี้คุณก็เลยจะมาแต่ง
นี่ นี่ไงอุปกรณ์ใส่แล้วก็ให้ทุกคนได้ดูถึงว่าความสวยของตายาย
อ๋อ
ใช
แล้วก็
่
มีพามมาด้วยนะวันนี้
พูดถึงเรื่องการตกแต่งเนี่ยนะมันต้องเริ่มจากท่อก่อนพาตายายไปตีท่อก่อน
ร้อยยี่สิบห้าซีซีสี่จังหวะ
ผมว่าจะเปลี่ยนจากช้างม้าเนี่ยที่เป็นยานพาหนะเนี่ย
พอมีพอมี
เอาเฟอร์รารี่ใส่ให้ตายาย
พอมีมีท่อแล้วไงต่ออากาศมันโฟไม่ดี
อ๋อเทอร์โบ
คอไอดีมันต้องมา
โหตายแล้วตายายกูจะขับเทอร์โบซะเหรอ
พอ คอไอดีมาแล้วไงต่อเพิ่มหัวฉี่ก็มีอีก
Automatic
อันนี้ตายายเหรอ
ใช่ตายาย
น่าจะมันมากกว่าไม่ใช่ตายายตอนนี้นะคะศาลตายายก็ทำสีใหม่เรียบร้อยแล้วตอนนี้เราก็จะเอาอุปกรณ์ทั้งหมดที่เราออกมานะคะกลับเข้าไปเหมือนเดิมเพื่อ
มา อือฮึ อือฮึ
ความเป็นสิริมงคลแล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะก็ให้ตายายเนี่ยอวยพรให้กับพวกเรา
Yes sir ถูกต้อง อ่าอวยพรให้แล้วก็คนที่ดู
ใช
อี พี นี้ด้วย
่อวยพรให้กับ เอฟ ซี ทุกคนด้วย
ให้ร่ำให้รวยกันไปเลยตายายใจดีมากๆตายายใจดีมากๆอืมนี่เลยนี่เลยก็บอกเลยว่าคือเราก็อยากจะให้เห็นถึงว่างานดีๆแบบนี้งานซ่อมศาลงาน renovate ศาลบางที่บางบ้านอ่ะเขาก็มีศาลใช่ป่ะแต่ไม่ได้บำรุงรักษาหรืออะไรอย่างเงี้ย
ให้มีความสุข ใช่แล้ว ดีมากเลย อาจจะซีดแล้ว
หรือว่าไม่รู้ช่องทางในการที่ว่าจะ
ซ่อม
ซ่อมแซมมันยังไงอะไรยังไงอย่างเงี้ย มีช่องทางการติดต่ออะไรเงี้ยเดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ให้เพราะว่าเราเห็นว่างานเขาดีมากเลยเห็นป่ะว่าที่ที่หักตรงเนี้ยที่พังที่อะไรหมดเลยอ่ะอันนี้ไม่ได้ซ่อมนะครับเปลี่ยน
เปลี่ยนใหม่
เป็นชุดคิดเราไม่รู้เหมือนกันว่าเอ้ยเขาก็มีอาชีพแบบนี้อยู่ด้วยว่าเป็นอาชีพที่ซ่อมศาลพระภูมิโดยเฉพาะงั้นก็ อี พี นี้ลากันเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับกับความสวยงามของศาลพระภูมินี้บอกเลยว่าเราอยากแนะนำช่างด้วยแหละถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวเราจะทิ้งช่องทางติดต่อไว้ให้นะครับเผื่อบ้านใครมีความศรัทธาเกี่ยวกับแบบแบบของเราอย่างนี้อยากจะรีโนเวทอยากจะอะไรก็เรียกไปคุยราคากันของพี่ยิ้มหมดประมาณ หกพัน บาทเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับลาเพียงเท่านี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณตายายด้วยนะครับขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ
ใจ